หลังจากที่คุณวันอยู่บำรุงนะครับ หรือพี่หนุ่มนี่แหละ ก็มีการลาออกนะครับ จากตำแหน่งทางการเมืองที่อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ประชาชนพี่น้องก็ รู้แล้วก็รับทราบกันเป็นอย่างดี ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ บางก็เข้าข้างทางคุณอิงเนาะว่าเฮ้ยคุณอิงถือว่าเป็นผู้นำทำแบบนี้ถูกแล้วต้องมีการไม่งั้นเดี๋ยวคุมคนไม่ได้นู่นนี่นั่น อีกฝั่งหนึ่งก็เอ้าการเลือกตั้งมันจบไปแล้วไปนั่งนับคะแนนกันไม่ได้ อย่างนี้ใจแคบเหลือเกินทำไมอีกคนนึงไปพูดทำไมไม่เรียกเอามาตักเตือนนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ มันก็ลอยลาวกันไป นะแต่ล่าสุดการตัดสินใจของคุณวัน จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้เป็น move สำคัญครับก็คือทางคุณวันจะเดินทางไปที่กกต.เพื่อลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย นี่คือการตัดขาดทางการเมืองอย่างชัดเจนครับการที่ไม่มีตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคด้วยเนี่ยถือว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆทีนี้ก็ต้องจับตาครับว่าทางคุณวันเนี่ยจะเดิน ทางการเมืองกับพรรคไหนอันนี้ก็ต้องน่าติดตามนะ แต่ที่น่าติดตามมากกว่าก็คือตำแหน่งที่คาอยู่ของทางท่านเฉลิมอยู่บำรุงนะครับ ทางท่านเฉลิมเนี่ยถือว่าเป็นสสในแบบบัญชีรายชื่อณปัจจุบันยังคงเป็นตำแหน่งสสอยู่ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถที่จะย้ายออกไปเลยจำเป็นที่ต้องให้พรรคเนี่ยขับ เมื่อพรรคขับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องไปหาสังกัดพรรคอื่นอยู่นู่นนี่นั่นแต่ถ้าสมมติว่าดองเอาไว้มันก็ดองไว้อย่างเงี้ยนึกออกปะก็ขยับอะไรไปไหนไม่ได้ต่างๆนานาถ้าลาออก บัญชีรายชื่อก็จะขยับขึ้นมาแต่ก็ต้องไม่รู้ว่าก็แล้วแต่จะไปพูดคุยเจรจากันไม่รู้จะตกลงกันแบบไหนนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะทางเลขาพรรคนะก็พยายามจะ ประสานเรื่องราวต่างๆให้มันเกิดขึ้นได้ดีที่สุดแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรยังไงแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางคุณวันก็ไปลาออกจาก พรรคเพื่อไทยแหละแต่เขาไปยื่นตรงกับกกต.แต่ปกตินะครับเราจะลาออกจากสมาชิกพรรคเนี่ยก็ยื่นกับพรรคแต่นี่ยื่นตรงนะจ๊ะกับทางกกต.เป็นไงล่ะเธอ